สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนเกษตรนะครับ เจ้ที่ดอกอะไรนี่
ชบาเมเบิลค่ะ
ชบาเมเบิลนะครับ
ทานได้นะคะ
ทานได้เหรอครับ
ค่ะ ทานกับสลัดทำน้ำ
มันต้นเหมือนดอกชบาเนาะ
ทำน้ำทานผักสดๆได้เลย
รส รสชาติเป็นยังไงเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
ออกเปรี้ยว
ออกเปรี้ยวเหรอ
อ่า อร่อย อร่อย
คล้ายๆกระเจี๊ยบไหมเจ๊
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์คล้ายๆกระเจี๊ยบ เขาตัดกิ่งไม้กันตรงนั้น
อืม นะ
เออชบาเมเบิลสวยมากเลยอุ้ยโซนนี้แบบสวนเกษตรมีชบาเมเบิลแล้วก็มีอะไรนะ
ต้นพริกมะเดื่อฝรั่ง
มะเดื่อฝรั่งนะครับ ต้นฟิกมะเดื่อฝรั่งนะครับ แล้วก็มีกล้วยสีสีกล้วยอะไรนะเจนี่
แดงอินโด
กล้วยแดงอินโดนะครับ
ดูดูมะละกอ
เฮ้ยมาแล้วก็กินส้มตำกันเถอะ
ฝรั่งหงเป่าสือ
ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ
ฝรั่งลูกแดง อันนี้ลูกแดง ลูกแดงใบแดง
เอาหงเป่าสือนี่แดงไม่แดงเหรอ
ใช่ ไอ้นี่พันธุ์ลูกแดงใบแดง
แต่ไม่ใช่หงเป่าสือใช่ไหม
เป็นหงเป่าสือ สายพันธุ์หงเป่าสือ
ไอซีอันนี้ นี่กำลังนั่นฝรั่งอยู่เนาะที่สำคัญเดี๋ยวจะพาไปดูองุ่นนะครับไปดูองุ่นกันเลยเจเลยไปดูองุ่นกันองุ่นปลูกกี่เดือนแล้ว
ห้าเดือน
<laughs> ปลูก
ห้าเดือน
ถึงเหรอ
ไซมัดคัดยังไม่ถึงหรอกประมาณสามสี่เดือนนี่แหละ
มัดคัดไอ้ที่ที่เขาขายที่แข็งๆนั่นเหรอ
ไม่ถึงเหรอไม่ถึงไม่ถึงเหรอ
เอาเจ๊ผมมาครั้งก่อนผมไม่เห็นเลยนะผมมาเก็บผักล่าสุดที่ผมมาเก็บผักเจ๊ผมมาเก็บผักนะ
เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่เพิ่งปลูกได้สัปดาห์เดียวสลัด
สลัดเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกอะไรนะผักสลัดอะไรนะ
ต้องปิดกัน ไหน
เนี่ย
ก็พวกกรีนโอ๊กไม่ใช่เหรอ
กาดหอมอิตาลี
ผักกาดหอมอิตาลี
เออที่แกให้พันมาที่ไปเอามาจากสวนผักปากช่องเมล็ดเจ๊มาเพาะเองเออเนี่ย
เอานี้เหรอ อันนี้มาจากสวนผักปากช่อง
ใช่เมล็ดเมล็ดเอามา
ขอบคุณนะครับสวนผักปากช่อง
อ่าให้เมล็ดมาเนี่ย
โอ้ยเนื้ออย่างแน่นเลยนะเขาส่งโลตัสเด้อ
อืม เนี่ย
เขาส่งพวกโลตัสพวกแมคโครเด้อของสวนผักปากช่องนี่นี่ชอบอันนี้
เนี่ยองุ่นมัน
อันนี้คืออันนี้คืองงมากเลยไม่ได้มาบ้านสองเดือน
เนี่ย
<laughs> ไม่ได้มาบ้านอีเจสองเดือนแล้วองุ่นโผล่ขึ้นมาเต็มรั้วเลยงงเฮ้ยมันทำไมงามไวขนาดนี้นี่
มีมีอ่านิ้วอะไรเอสยี่แปดลูกสีแดง
เอสแปดลูกสีแดง
แล้วก็ อะไรนะ
นิ้วแม่มด
แม่มดนิ้วมือแม่มด
ให้มือไม่มด
เอาเอามา
ชื่อพันธุ์มันเหรอนี่
เออใช่แล้วก็ไซมัคคัส
finger เขาเรียก
เออไซมัคคัส
ไอ้ไซมาคัดได้ยินบ่อยอยู่
เออไซมัคคัสลูกเขียวๆอ่ะ
เออไซมาคัดได้ยินบ่อยอยู่ที่เขาบอกว่า
ต้นต้นเนี้ยไซมัคคัส
มารถไฟจีนอ่ะนะไอ้ไซมาคัดนะ
เนี่ย
ฮะ
เอ้ยเนี่ยไซมัคคัส
ทำไมมันโตไวขนาดนี้นี่
อืม
มันจะออกลูกเดือนไหนถ้าอย่างไงนะมันโตไวเกิน
ให้มันต้นสมบูรณ์แล้วเจ๊ก็ตัดแต่งให้มันออกแล้ว
เออไหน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 ดูดูผักผักผัก
นี่ผักขมผักขม
เก็บไปกินส้มตำ
ผักขมแดงแดงอะไรพวกนี้
อันนี้คือของเราเป็นโรงเรือนนะครับ เราปลูกในโรงเรือนเพราะ
ไอเนี่ยผักไอเนี่ยเราไงแดง
ผักกาดหินบ่
ผักกระทิม
ผักกาดหินเอาไปกินกับลาบกับปน
อืม
อันนี้คือสวนผักนะครับ เพราะว่าเราเราใช้มีโรงเรือนอ่าเรามีโรงเรือน ไม่น่าเชื่อว่ามันงามไวขนาดนี้ ต้นอะไรที่ใส่เลือดหมูนะ ไปไหนแล้ว
นู่นข้างนอกออกดอกเต็มเลยแดน
จุลงอะไรนะ
อะไรนะจิงจูฉ่าย
จิงจูฉ่ายที่ใส่เลือดหมูเลย
หนุนงามมากออกนี่ไปดูดิ
เออ จิงจูฉ่าย
มีใครปลูกเหมือนของเจ๊ป่ะออกดอกงามอย่างกระดอกไม้
อันไหน จิงจูฉ่ายเหรอ
จิงจูฉ่าย
อันนี้ออกดอกพรรษา ต้นเข้าพรรษาออกพรรษายัง
หมดแล้วเยอะ
ยังบานอยู่เลย
นี่ดูออกดอกอย่างดอกไม้เนี่ยไปตัดใส่ยังไงน่ารักเลยแหละเลย
จิงจูฉ่ายเหรอ อันนี้คือจิงจูฉ่ายเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะให้มดตัดแล้วมันโทรมเพราะว่ามันออกดอกหมดแล้ว
อ๋อจิงจูฉ่ายออกดอกยังกับยังกับ
ดอกไม้ที่เอ
ไม้ดอก มันดอกไม้ปักใจกันเลย อันนี้ก็คือมะระขี้นก
มาละกินเยอะแยะ
เออ ที่เจ๊ให้ไปผมกินกับกินแบบกินกับส้มตำ
นี่ ดูกินกล้วยแดน
ชอบอุ้ยกล้วยราคาดีเด้อเดี๋ยวนี้
มีกล้วยน้ำว้าค่อมว้าค่อม
วาคอม
ใบเขียวนี่นี่เจ๊เอาแคนี่มาปลูกค่ะ
แค่แดงบ่
แคแดง
นี่คือแค่แดงนะครับ แค่แดงดูดูดู
นี่รอลุ้นรอลุ้นกินลำไยคริสตัล
แค่แดงแค่แดง ฮะ
นี่เพิ่งปลูกลำไยคริสตัลสิบต้นเลยนะครับมีทุกสี
เอ้า ต้นมะม่วงหายไปแล้ว
เออเอาลำไยคริสตัลมาลงแทน
ลำไยคริสตัล
เออมีทั้งสีม่วงสีเหลืองสีชมพูแดงแอปเปิ้ลอันนี้เล็บมือนางของเก่าเราอยู่ก็เลยปล่อยมันไป
อ้าวมันกล้วยอย่างนี้นี่ กล้วยเล็กๆนี่ ใบแหลมๆ เออ ต่อไปเราจะมี โอ้
เออ
ผักหวานนี่
เออมีผักหวาน
ผักหวานงามเลยนี่
มีเงาะมีอะโวคาโดปีนี้จะลุ้นให้ได้กินอะโวคาโด
อะโวคาโดแล้วก็เงาะ
อืม
ถ้าเราสวนเกษตรที่แท้ทรูโอ้ผักหวาน เจ๊เลี้ยงให้มันต้นใหญ่เลยนะ ให้ไว้เป็นแม่พันธุ์เลยนะ
เออใช่ ใช่เดี๋ยวจะหาเนี่ยอยากได้สักต้นอยู่ผักหวานเนี่ยขุดหลุมรอแล้ว
อันนี้อะไรอีกนะ ซ้ายมือนี่โน่นซ้ายมือนี่
ก็นี่ไงลำไยคริสตัลทั้งสิบต้นเลยมาเอามาแทนมะม่วงนี่อะโวคาโด
ลำไยคริสตัล ว้าว
อันนี้สายพันธุ์สามศูนย์สี่
ต้นใหญ่แล้ว สามศูนย์สี่
เออ เออแฮทอยู่ข้างบนนู่นมีแฮทต้นนึง
ให้เขาแบบใหญ่เป็นแทนต้นมะม่วงเลยนะ
ใช่
ต่อไปเอามะม่วงออกเถอะ
นี่
ทยอยเอาออกเถอะ
อันนี้เงาะเงาะปีนี้ก็งามแล้ว
เจ๊มะม่วงต้นนี้ออกเถอะ
เดี๋ยว
นี่นี่
ค่อยๆตัดไป
ต้นนี้ออกเถอะ ต้นอื่นจะได้งาม มะม่วงเยอะเกินแล้ว
เนี่ยเอาออกไปเยอะแล้วนี่มะขามป้อม
มะขาม อ่ะถ้ามาปลูกใหม่เหรอ
มะขามป้อมอ่าพันธุ์นี้นี่ไงเขาอินเดียมันจะลูกใหญ่ๆเหมือนลูกปิงปองเขาว่า
อ่าพันธุ์อินเดียมะขามพันธุ์อินเดีย
เพิ่งเอามาปลูกเออ
อันนี้มันเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ ตอนที่มันแค่ล้มเนาะ
ใช่ใช่ใช่นี่สะเดาดำ
สะเดาดำตอนนั้นมันใหญ่มากแล้วมันล้มหักโค่นตอนพายุเข้า
อืม นี่ไงเหลือแต่ตอ
เออ
อย่างดีนะมันแตกขึ้นมาให้
พายุเข้าแล้วมันเกิดขึ้นมาใหม่ดูดิ โล่งเลยหัวมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกับกล้วยแพงนะครับ ทุกวันนี้งงมากเลย ดูดิมะพร้าวดิ มะพร้าวกับกล้วยนี่ จะเป็นต้นสวนมะพร้าวกับสวนกล้วยนะครับ แล้วก็
สวนสะเดาข้างใน
อือหือ
เห็นไหมตัดต้นหัวกระจงออกแล้วโล่งเลย
เออต้นเป็นลานโล่งก็เป็นสวนมะพร้าวเนาะ
อืม
เราจะได้มีกิน
อันนี้มะพร้าวไอ้นี่นะมะพร้าวกะทิเจ๊ได้มาสองต้น รอกิน
มะพร้าวกะทิ
เนี่ย โอ้ยลูกน้ำเนี่ยน้ำมันไหลไป
มะพร้าวกะทิ
อืม
คือเป็นน้ำกะทิเลยเหรอ
ใช่
มะนาวนี่ไง
นั่นแหละมะนาวนี่เขาขุดไปหลุมนึงจะรอปลูกที่ตรงนี้
จะเอาออกมาเหรอ
ไม่ไม่ก็หากิ่งอื่นมาปลูกแทนไงที่ตอนไว้
กระท้อนมันเยอะไปไหม
ว่าไปยุ่งกับมันไม่ได้กระท้อนขายได้อยู่
เออกระท้อน เจ๊บอกว่าปีนี้กระท้อนขายได้นะครับ แต่งกิ่งให้มันบางลงบ่เจ๊
นี่ตัดแล้วไงตัดข้างบนออกเห็นไหม
ให้ให้มันต่ำลงใช่ไหม
เออตัดข้างบนลงมาตั้งเยอะ
เอาไปดูไอ้ ต้นแมงโกสตีนน่ะนะ สีม่วงๆอะไรนะนี่
โอ้ตก
ต้นนั้นนี่ชอบที่กินคู่กับทุเรียนน่ะไหม
อ๋อ มังคุดออกอร่อยเลยนะจะบอกให้
เออ มังคุดมังคุดครับมังคุดฝรั่งมาอีกแล้วเออฝรั่งมาโผล่ถึงนี่อีกแล้วฝรั่ง
ก็
นี่มังคุดโอ้โหมังคุดโผล่โผล่ขึ้นมาใหญ่แล้วตอนนี้ปีนี้
มังคุดอร่อย
มังคุด เจ๊ตัดต้นนั้นทิ้งแล้วเหรอลำไยหัวกะโหลกกันเลยนะ
ตัดทิ้งแล้ว
ที่มันลูกมันไม่สวยใช่ไหม
ใช่ลูกมันเล็ก
เออนี่มังคุดเด้อปีนี้มังคุดจะได้กินหลายเด้อมีห้าต้นหมดนี่
เนี่ยเจ๊เอามาปลูกไว้ตรงนู้นอีกสองต้น
เออใช่ใช่ปีนี้แบบปลูกแบบผลไม้จาก
สามต้น นี่ ลองกอง
เออ
รอบที่แล้วมันล้ม
เจ๊ต้องเอาจัดการกับต้นกระท้อนต้นนั้นแล้วแหละให้ลองกองมันโผล่
มันยังไม่โตให้มันโตก่อน
เออ
นี่ไงเอามังคุดมาลงใหม่สามต้นตรงนี้แทนแทนอะไรนะที่เราตัดไปลิ้นจี่อะ
ลำไยหรือลิ้นจี่
ลิ้นจี่กับลำไยที่อยู่ตรง
ลิ้นจี่ที่ไม่สวยลิ้นจี่แบบโบราณ
ก็เลยเอามังคุดมาลงเพราะว่า
โอ้ต่อไปบ้านเราจะเป็นสวนทุเรียนจะเป็นสวนผลไม้ของเมืองจันทร์เราด้วยนี่
ที่ที่เรากินว่ามังคุดอร่อยเราก็เลยไปหามังคุดมาปลูก
เออใช่ใช่
เนี่ยมาดูมะขามยักษ์สีส้มเลยโอ้ยดกอะไร
เจ๊ผมผมไปซื้อมะขามมาสองบาทได้ครึ่งลูกเชื่อไหม
ทำไมต้องไปซื้อ
มะขามนี่คือกินประจำเลยนะมีอีกไหมมีเก็บไว้ไหมเนื้อมันอ่ะ
มีเอาที่ยัง
สองบาทได้ครึ่งลูกนะเอาเขาขายก้อนละสองบาทนะ
ดูดิดก
ครึ่งลูก
เนี่ยดกปานอะไรเนี่ย
มะขามหนึ่งหนึ่งฝักขายสี่บาทเท่านะ
อืม
รถพุ่มพวงไหม
เนี่ยดูดิมาดูด้านข้างหลังนี่จะเห็นชัดเจน ยังเนี่ย
ดูมะขามกันนะ
ดูดกกิ่งจะหักอยู่แล้วนี่นะ
ป้าเถอะ
มาเก็บเอาเลยจะเอาเท่าไหร่
เก็บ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  เก็บไว้ขายไว้ขายเอาขายรวยเลยนะ
ร้อย
เพราะว่ามะขามแพงนะช่วงนี้
เห็นบอกโลเป็นร้อยแต่เราไม่เคยขายเที่ยวปีที่แล้วก็ให้
วันวันนั้นที่เดือนไหนที่น้ำมันเต็มเต็มบ่อนะ
เดือนที่แล้วตุลา
กันยาป่ะ
อืม
กันยาตุลา
ต้นต้นกัน
น้ำเต็มบ่อ น้ำเต็มบ่อนะครับ
น้ำแดดดีน้ำมาแรง
มาชมสวนชมสวน
อุ้ยปลามันตกใจ ใจทำไม
หมอกเริ่มจะมาไหม จะเริ่มหนาวหรือยัง
โอ้ มั่วเนี่ยหลักหมอกเต็มเลยเมื่อวานที่จะไปวัดกันนะหมอกเต็ม
อืม ข้างหลังนะครับ จะเห็นเขาใหญ่ จะเห็นหมอก ถ้าตอนเช้าเห็นหมอก แต่ตอนนี้มันมันจะตอนเที่ยง ดอกอันนี้สวย นี่คือการมาชมสวนนะครับ
นี่ลมแรง
ข้างบ้านเขาปลูกข้าวโพดกันหมดขับมาเมื่อกี้ข้าวโพดเต็มเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
ใช่
แถวนี้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ แต่ว่าบ้านเราไม่ปลูกข้าวโพดนะ ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาล อันนี้เป็นแกฝรั่งสีขาวใช่ไหม
สีชมพูไม่ใช่
ชมพูขาว
ของเราสีชมพู
เอาอันนี้ตัดไปแล้วรังนกนี่
ตัดไปแล้วกลัวมันหาบ้านลง <laughs> แต่มันไม่ตายนั่นน่ะมันแตกออกมาแล้วเด้
ก็ให้มันต่ำๆไม่ให้สูงมาก
เออให้มันทำกัน
บรรยากาศบ้านสวนนะครับ อันนี้
แดนดูมองไปที่ต้นมะขามดู
ธนาพาเพลินฮะ
ดกมากเลย
ไหน โอ้มะขามดกมาก เก็บ เก็บไว้หน่อย เพราะว่า
เดี๋ยวรอบหน้าจะให้มดเก็บไว้ให้
กินกับเอาไปกินน้ำส้มตำเอาไว้ โอ้โห
เที่ยวที่แล้วไม่มีใครไว้
แค่
ญาติเดี๋ยวมดมาเก็บไปขายเองเลย
เก็บไว้ขายก็ได้แล้วเพราะ
แต่เราไม่มีคนมานั่งแกะนั่งทำไงเราก็ให้คนแถวนี้มาเก็บ
วันก่อน ประมาณครึ่งฝักขายสองบาทนะครับ แบบที่เขาแกะแล้วอะ ที่เอาไปใส่ส้มตำฝักหนึ่งประมาณสี่บาทนะ ฝักหนึ่งเขาขายสองก้อนนะ สะเดาอันนี้มันสะเดาที่ไม่ดีเราก็ตัดทิ้งไหม
เนี่ยตัดไปได้เยอะแล้ว
เออตัดไปทำฟืนไหมสะเดาที่ไม่ดี
เป็นสะเดาป่า ที่ทำส้มตำได้ ไปเดินไปวนทางนู้นจะไปเก็บมะละกอมาทำ
ไหน
เดินไปแล้ว
ไป เอามะละกออยู่ฝั่งนู้นบ่
มันมีต้นนึงอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราไปเก็บมะละกอมา
มันขึ้นเอง มีต้นหนึ่งว่ามันมันขึ้นเอง
ช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวก็คืออากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยว Thana PhaPloen จะพามาชม การเก็บมะละกอนะครับ ชบานี่ปลูกนานแล้วเกือบสิบปีเลยด้วยเนาะ
ใช่
รั้วชบานี่ เอาต้นนี้ต้นนี้ยังไม่ได้ตัดบ่
แล้ว อะไร
เหมือนเคยได้ยินว่าเจ๊จะตัดไหมต้นนี้คือยังไง
จะตัดแต่ว่าปีนี้เขาปลูกข้าวโพดไปแล้วก็เลยรอเขาเก็บข้าวโพดก่อนกลัวล้มต้นข้าวโพดเขา
อ๋อ
บอกคนงานแล้วว่าให้ตัด
ไอ้ต้นนี้ก็เหมือนก็ต้องให้เตี้ยไหม
ก็ให้เขาตัดมิดข้างมิดไปทางเขา
อ่าสองต้นก็คือต้องรีให้มันต่ำลง
ไอ้นี่มันเป็นประดู่ไม้ น้องมันไม่สอนมันไม่เห็น
ไปดูมะละกอกัน เราจะเก็บมะละกอมาทำส้มตำกัน วิถีชีวิตของชาวสวนนะครับ
รกมากเลยเพิ่งตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะรกขนาดนี้ ตรงอยากหอมไหมบุกไม้สาหรือดูเลยมันร่วง สีขาวเนี่ย ไม้หอม
อืมแล้วให้มันโตอย่างนี้ใช่ไหม
พ่อจะหมดผลเนี่ยให้มันหมดดอกชุดนี้แล้วก็ตัดมันเลย
หรือตัดเป็นพุ่ม หรือตัดเป็นพุ่ม
ดูดอกมันร่วง
หรือตัดเป็นสูงอย่างนี้ดีแล้ว
นกต้น
ชื่ออะไรเหรอ
จำไม่ได้นานแล้ว
ชื่ออะไรวะชื่อออกเกาหลีเกาหลีหน่อยนึง
ตัดหมากหมูออกจากต้นมะยงมะยงชิดให้โล่งๆหมด ให้หมากมัน
ต้องเลี้ยงไว้ยังอ่ะเดี๋ยวเขาดูต้นเมเปิ้ลหน่อย ปีนี้มันจะแดงไหมเฮ้ย มันเคยแดงมั่งได้ยังเนี่ย
ยังเลยยังก็มี
มันยังไม่แก่ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันแก่มันถึงจะแดงเนาะมันต้องแบบ
มันต้องขึ้นเลย
ได้ที่มันเนาะ
ทำทำไอ้เจ้าแก่นแฟนในติงพี่วัน บันไดบ้านมันที่อยู่ขึ้นด้านนอกมันหายไปไหนผมเดินหา